มันเป็นเรื่องปกติลูก ใครๆก็สูบกัน ไม่ได้ติด ผมสูบเวลามันเครียดๆไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
เอาหัวขึ้นมา เอาหัวขึ้นมา เอาหัวขึ้นมา
น้องอ่าออมแอมอะครับ แอบสูบบุหรี่ที่ข้างห้องครับ
หามันใช่เลยคุณครูน้องไม่เป็นคนแบบนั้นนะครับ
มันแม่นบ่คุณครู
ใช่จริง ๆ ครับ อยู่ในกระเป๋ามีแต่บุหรี่เต็มเลยครับ ไม่เชื่อลองดูได้ครับ
มันเป็นเพราะเราเหรอวะเนี่ยที่ทำให้ลูกต้องทำตาม
ลุงว่าลุงก็มีส่วนเฮ็ดให้หลานมันเลียนแบบ แนวบ่ดีลุงสิเลิกลุงสิถิ่มให้เบิด
มาลุง เราจะทำเพื่อลูกหลานเลิกบุหรี่เลิกอบายมุขทุกอย่างเพื่อลูกหลานของเราเฮ้ย